สมัย
อเดบ่พอสิเหลือบ่ ไปย้อนเดิมเนาะ
อ่าของซื้อของขาย แล้วก็ซื้อ ใครว่าอยากมามือมือมือสุดท้ายเด้อเนาะว่าอยากมา ประมาณเนาะของซื้อของขายก็เต็มเนาะ มื้อนี้เราโอกาสมาครั้งแรกในชีวิตกันเนาะมาบุญ วัดภูจำปาสักเนาะหรือว่าแขวงจำบุญแขวงจำปาสักเนาะ คนก็ได้เนาะ อ้าวฮอดแล้ววัดภูจำปาสัก ครั้งแรกที่ได้มา มีแต่หินล้วนๆ วัดภูจำปาสัก อยู่ดีมีแรงปีหน้าสิมา เห็นใหม่คันหายโควิด มาถ่ายออกใหม่แต่ว่าเฮ้ยมันบ่งะ อ่ะ บรรยากาศ อยู่หันเนาะหม้อง นี่หม้องนั้นเนาะวัดวัดภูที่ว่าเป็นปราสาทหินเนาะ พู้นหม้องเราจอดรถอยู่พู้นพู้นเนาะหม้องจอดรถอยู่พู้นพู้นบ่แม่นว่าเส้นทางขาวพู้นเนาะหม้องจอดรถ อยู่พู้นเนาะย่างขึ้นมาเลยเนาะ ผู้ใดว่าอยากมานี่ก็มีทุกปีเด้อเนาะพี่น้องเราฝั่งไทยอยากมาดินมาเที่ยวเนาะ งานทุกปีเนาะเดือนกุมภา ขึ้นสิบสามค่ำเนาะ จนถึงสิบห้าค่ำเนาะมื้อนี้มื้อมื้อที่สองเนาะมื้อมื้อสุดท้ายเพราะว่าอยากมาด้วยนั่งทันอยู่เด้อเนาะ อ่ะครั้งแรกก็เนาะสร้างพวกเองได้มา ดินวัดภูจำปาสักเนาะแข้งบ้านตัวเองเนาะ อ่ะ เอายังหลายเด้อเนาะก็สิพาไปเรื่อยๆให้ส้มเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คน คือคือคืนหลายเนาะคนหลายมื้อ อ่ะ มาหมู่สุดพอดี อ่ะเฮ็ดตับ
อีตอนเด็ก
ซ้อนเลย อ่ะ
ไป
เอามาไป สิลงแล้วบัดนี้พอเวลาลงน่ะสิกลับแล้ว ทางลงเบิ่งเบิ่งทางลงดู
โอ้ยคอยถักคอยมันทางโตกันยังไงเนี่ยก็ยังถึงมาถ่ายรูปถ่ายรอย เสียงเลย เดี๋ยวตั้งหลังบอก เขาเขาลองตรงไหนกับ
มาเลย